จุดเริ่มต้นของการสร้างผู้ประกอบการ ที่เป็นบริษัทระดับต้นน้ำนะครับ โดยเฉพาะที่ต้องใช้องค์ความรู้ขั้นสูง อาจจะต้องใช้เวลาไม่น้อยอย่างน้อย 10-15 ปีนะครับ ฝั่งผมเองก็ได้ปั้น Spin-off Company มา 2 บริษัทด้วยกัน ย้อนไปตั้งแต่ 15 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องสร้างให้เขาเกิดองค์ความรู้ในการคิดออกแบบนวัตกรรมนะครับ โดยที่ต้องเรียนสูงซึ่งมากกว่าระดับปริญญาตรีนะครับ ดังนั้นการที่เราต้องรักษาให้เขายึดมั่นในจุดของการออกแบบแนวคิดของการพัฒนานวัตกรรม เพื่อไปสู่การใช้งานจริงได้เนี่ยในช่วงเวลาระหว่างทางที่เขาต้องสั่งสมประสบการณ์ แล้วต้องเรียนรู้ในการสร้างนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านระบบสมองกลฝังตัว หรือที่เรียกว่า embedded system นะครับระบบที่เป็นด้าน IoT นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือว่าในส่วนของแพลตฟอร์ม จนไปถึงแอปพลิเคชันถึงผู้ใช้งาน นี่คือจุดสำคัญที่จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้เรามี 2 Spin-off Company ซึ่งเกิดมาจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ อยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออก วันนี้เขาสามารถตอบโจทย์ในระดับที่เป็น สำหรับ Social Impact นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับภาครัฐ และสำหรับภาคเอกชน เพื่อนำแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นไปเข้าถึงผู้ใช้งานได้จริง ซึ่งวันนี้เราโฟกัสอยู่ 2-3 ส่วนได้แก่ด้านสุขภาพและการแพทย์ ในส่วนของ Smart City และอุตสาหกรรม 4.0 ครับ